หนีไปไหนหนีเหรอหนีเหรอจะพูดไปเล่นจะหลับเหรอจะหลับเหรอพูดไปเล่นจะหนีเหรอ เฮ้ยมันหนีจริงเหรอเนี่ย ได้เหรอได้เหรอ ได้เหรอมันไม่หนีมันไม่หนีมันไม่หนี มันมาตั้งหลักอืมอืมฟาดไปฟาดไปฟาดไป เฮ้ยมันหนีวะน้องมันหนีเฮ้ยได้เหรอได้เหรอถามจริงถามจริงได้เหรอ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  ได้เหรอดีดดีดดีดไปลูกดีดไปดีดไปถ้าสดเท่าไหร่ไม่ได้ส่องนะฮะ หนีเหรอหนีหนีหนีจริงเหรอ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  ไม่สนครับผม เราจะสร้างตำนานนะฮะตำนาน เราคือสัตว์ตำนานแล้วเราจะสร้างตำนานนะครับเอาดิเอาดิ วิ่งไปลูกวิ่งไป วิ่งไปลูกอย่าให้มันหนี ดูนี่มันจะหลับไปมันจะหลับไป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 กีก้าหลับไป ค่าสลบมันลงเร็วแน่เลยน้องงั้นมันหลับไปแล้วเนี่ย เอาหนีจริงเหรอนี่ยูนิคอร์นนะเว้ยมึงมันราชาแห่ง ARK ไม่ใช่เหรอ ลูกวิ่งดิลูกลูกไม่ทันมันเนี่ยค่าสลบมันจะลงแล้วลูก ดีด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 ไปดิดีดไปดีดไป อุ้ยตายแล้วว่ะ ค่าสลบพี่น้องเท่าไหร่วะ สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันนะครับโอ้โหโคตรเยอะเลยอะ อะไร อะไร การตายในสนามรบถือเป็นเรื่องมีเกียรติ สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ โฮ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  น้องเห็นใช่ไหมเมื่อกี้นะครับผม คือถ้าเกิดว่า stamina ของน้องยูยูพี่ไม่หมดนะพี่ว่ากีก้าไม่รอดว่ะจังหวะนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้พี่จะมาสานต่อตำนานนะครับ ตำนานต้องสร้างตำนานนะฮะฮ่าอ่ะมาอธิบายกันหน่อยก่อนนะครับตัวนี้นะครับเลเวลหกร้อยแปดสิบเก้าเนี่ยก็คือน้องยูยูตัวนี้นะครับที่ไปเตะกีก้าวันนั้นนะครับที่เกือบจะทำสำเร็จนะส่วนตัวนี้นะครับพี่ไปเอาชิปมาใหม่นะครับจากดันในไก่ฟ้าน่ะซึ่งตอนนี้นะครับย้อนเวลาไปไม่ได้แล้วนะเผื่อน้องคนไหนนะครับมาดูคลิปนี้แล้วนึกอยากย้อนกลับไปเอาชิปยูนิคอร์นนะครับตอนนี้ไม่ทันแล้วนะอันนี้พี่ย้อนไปเอามานะครับตั้งนานแล้วแล้วก็เพิ่งมาชุบชีวิตนี่แหละ ตอนก่อนชุบนะครับเขาจะอยู่ที่เลเวลสี่ร้อยห้านะพอชุบเสร็จนะครับเนี่ยก็เด้งมาที่หกร้อยเจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาดู stat คุณพ่อคุณแม่เขาหน่อยละกัน damage นะครับสูงมากเลยนะอยู่ที่แปดร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอันนี้ยังไม่ได้ฟาร์มเลเวลอะไรเลยนะ ส่วนคุณพ่อนะครับผมก็ stat ประมาณเดียวกันประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบแปดครับผม จังหวะนี้นะครับเดี๋ยวเราเรามาลองดูว่าถ้าเราฟักลูกแล้วนะครับลูกเขาจะโหดพอที่จะเตะกีก้าให้หลับได้ไหมนะอ่ะมาเลยครับเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องซื้อเป็นฟีโรโมนฟีโรโมนของสัตว์กินพืชนะครับจะเป็นตัวนี้ สีเขียวนะครับยี่สิบห้า amber ปาบก็ให้ฮะเสีย amber อีกแล้วครับคลิปนี้ แล้วเราก็จะ feed ไปที่คุณตัวเมียเดี๋ยวก่อนนะตัวเมียใช่ไหม อ่าครับผม female ก็คือตัวเมียนะครับ feed เข้าไป ป้าบเข้าให้ว้าวโอ้ดีใจโอ้ดีใจ ดีใจอะไรอย่างนั้นจะได้ผัวครับผม อ่ะมา เอ้ยเราต้องเปิด Enable Vending นี่ว่า โอเคมาจัดการลูก เอาละครับเริ่มการผสมพันธุ์แล้วนะ เดี๋ยวดูเวลาที่นานไหมเนี่ย อ่ะครับผมไม่นานแน่นอนนะครับเพราะเราฟีดฟีโรโมนเข้าไปเนาะ อ่ะใกล้ได้แล้วครับ เขาจะออกลูกมาเป็นตัวนะครับหลังจากที่เขาผสมพันธุ์เสร็จอ่ะเราก็ต้องไปรอเวลาที่เขาตั้งท้องอีกเนาะแต่น่าจะไม่นานนะครับน่าจะไม่นานเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ามารอเลยนะครับ วันนี้จะสร้างตำนานนะครับเพราะว่ายังไม่มีช่องไหนทำไง ถ้าพายูนิคอร์นนะครับไปจับกีก้าได้นี่คือเท่เลยนะฮ่าโอเคมามาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ปั๊บว้าว ดีใจพร้อมกันเลยอ่าจังหวะนี้นะครับเขาตั้งครรภ์อยู่นะแต่เราต้องปิด Enable Monitoring ก่อน อ่าคุณแม่ด้วยนะครับปิดก่อน stop ปุ๊บอ่ามาตั้งครรภ์นอกลูกมา มาตั้งครรภ์ข้างนอกมา ปุ๊บกระโดดมานี่ให้ลูกมาคลอดบนนี้นะครับบนแท่นนี้จะได้เห็นชัดนะ เราจะได้เห็นหน้าน้องยูนิคอร์นน้อยแล้วนะครับอ่ะตรงนี้เลยนะ เอ้าเผลอไปฟังเจอบ่าวลงเฉย เจอบ่าวมานี่ลูกมา เออมาอยู่บนบ่าวเจ๊จ๋าเนี่ย เอาละครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่านะครับเกือบเกือบสองนาทีนะนี่ก็ขี้บ่อยซะเหลือเกิน เหลืออีกสามสิบวินาทีครับผมน้องเออน้องเอ้ยน้อง <laughs> จะบอกว่ามันขี้บ่อยมากเลยอ่ะขี้ทุกๆสิบห้าวินาทีเลยอ่ะดูดิ คือแบบท้องเสียหรือเปล่าเลยลูก ไปกินอะไรมาไปกินแครอทเน่ามาเหรอ คือแบบขี้ทุกๆสิบห้าวินาทีจริงๆนะน้องนะ อะไรจะขี้บ่อยขนาดนั้น เออขี้บ่อยเกิน เอาเหลือสี่วินาทีครับผม สี่วินาทีออกมาเร็วลูกมา ปึ๊บอุ้ยเอ้ยกระเด้งไปนี่อุ้ยอยู่นี่ เค็ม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 ปึ๊บ หยุดลูกหยุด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 ปั๊บไอ้ดูหน้าตาก่อนเร็ว อุ้ยหน้าตาน่ารักมากเลยอะน้องเฮ้ยแต่เขาไม่ได้หัวโตเหมือนสัตว์อื่นนะ เฮ้ยเขาดูสมส่วนนะดูสง่ามากเลยน้อง ว้าวสวยว่ะ ขอพอภาพดูหน่อยวะ อยากเห็นชัดนะครับ นี่น้องดูดิ
I love you.
ถ้าเป็นสัตว์อื่นนะครับเขาจะทำเป็นแบบให้มันหัวโตให้มันดูตลกกันนะให้มันดูน่ารักกันเนาะเออแต่ตัวนี้แบบดูสง่านะครับอุ้ยสวยมากๆอ่ะสวยมากๆเลยนะ ว้าวดูเขาดิโคตรงดงามอ่ะ อยากให้ตัวเท่านี้ไปตลอดอ่ะน่ารักดีอ่ะ แต่ว่ายูนิคอร์นนะครับเขาจะทำสีไม่ได้นะอ่ะจังหวะนี้เดี๋ยวเราใส่นี่เขาก่อน ใส่ ปิงปองไปแล้วกันเพราะว่าพี่มีปิงปองมานะครับส่วนหมีไม่มีมาสิวันนี้ไม่ต้องใช้หรอกเนาะ เขาต้องการเดินนะครับในอีกสามสิบสองวินาทีนะ หมีนะครับจะช่วยให้เราแบบว่ามันเร่งเวลาการทำ imprint ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยให้กินช้าลงด้วยนะครับอืมแต่ว่าพี่ไม่มีมาพี่มีมาเป็นลูกอมนะเอาลูกอมไม่ได้เอามานี่ว่าอยู่ในตู้เดี๋ยวไปเอาแล้วกัน ลูกอมมันจะแบบสามารถ feed ไปปุ๊บก็คือทำ imprint ได้เลยนะครับไม่ใช่แค่เร่งความเร็วนะครับแต่ว่ามันทำได้ทันทีเลยเนาะอย่างที่เรารู้กันเนาะ ตัวนี้นะครับได้มาที่เลเวลหกร้อยยี่สิบนะครับเป็นตัวเมีย ได้เลเวลสูงกว่าคุณแม่เขานะฮะแล้วก็น่าจะได้เลเวล น้อยกว่าพ่อเขานิดนึงหรือเปล่าเพราะว่านี้นะครับเขาไปฟาร์มเลเวลมาไงเลยเลเวลหกร้อยแปดสิบเก้านะครับอืมน่าจะเลเวลน้อยกว่าคุณพ่อนะครับส่วน stat มาดูหน่อยเร็ว stat ตอนนี้นะครับ damage อยู่ที่แปดร้อยสี่สิบสามนะครับ เลือดอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะครับเหมือนจะได้แม่นะยังไงนะครับเดี๋ยวลองรอดูว่าตอนทำ imprint อ่ะจะขึ้นมากน้อยยังไงนะครับเฮ้ยดูดีสง่ามากเลยน้องดูผอมๆเนาะ ดูมันปราดเปรียวอ่ะเออสวยอ่ะ ถ้าทำสีได้นี่แจ่มเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับว่าทำ imprint หนึ่งครั้งนะครับว่าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะสำหรับ damage นะครับแล้วก็เลือดจะเพิ่มหรือเปล่ามาดูกัน อ่ะตอนนี้นะครับเขาต้องการจะเดินนะครับในอีกยี่สิบเจ็ดนาทีแต่ถ้าเรา feed ลูกอมไปตอนนี้นะครับเราก็จะสามารถทำ imprint ได้ทันทีเลยนี่อย่างนี้นี่ยังไงเห็นปะ want to walk นะครับผมเราก็เป่าให้เขาตามใช่ไหม เออ ตามแบบโรเล็ตเลยดีกว่าตามแบบใกล้ๆเลยนะ ตามมาลูกมาตามมาตามมาว้าวทำท่าวิ่งทำท่าวิ่ง ได้ยังได้ยังยังไม่ได้ว่ะ ตามมาอีกตามอีกลูกตามมาอีกตามมาตามมา บ้านพี่นี่เหมือนจะแหลกแล้วนะเนี่ยสัตว์มันเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับเออ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วโอ้โหดีใจดีใจโอ้ น่ารักอ่ะ เออเอ้ยต้องยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ถือว่าเยอะนะครับก็ทำ imprint ประมาณสี่ครั้งนะครับอ่ะ เรามาดูกันว่าขึ้นเท่าไหร่นะฮะ อุ้ยขึ้นเยอะเลยอะน้องขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตอนแรกนะครับมันอยู่ที่แปดร้อยสี่สิบห้าใช่ป่ะตอนนี้เป็นแปดร้อยแปดสิบห้าเลยนะครับทำอีกสี่ครั้งก็จะได้เป็นประมาณเกือบเกือบพันเลยนะ damage อ่ะ เออถือว่าคุ้มค่านะครับถือว่าโอเคเลย มีความหวังขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับว่าจะสามารถพิชิตกีก้าได้นะครับ แล้วก็เลือดนะครับเลือดขึ้นมาเกือบเกือบสามร้อยนะอ่ะโอเคครับผมรู้เรื่องเนาะนี่เขาต้องการเดินอีกเหมือนเดิมนะครับในอีกสามสิบหกนาทีอ่ะเดินกลับกันหน่อยก็ได้ ปึ๊บ feed ไปลูกอมป้าก็ให้ อ่ะตามมาลูก ตามมานะ ตามมา ตามมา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  <laughs> เฮ้ยน่ารักอ่ะตามมาข้างบนนี่เร็วข้างบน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 อ่าโอเคได้แล้วน้องนี่แน่เป็นไงเป็นไง เป็นตาฮักคืออาย <laughs> อยากร้องก็ร้องไม่เป็น อ่าหยุดลูกหยุด หยุดก่อนนะอ่าโอเคเรามาดูอีกรอบแล้วกัน อ่าโอเคครับผมเลือดเป็น สี่พันแปดร้อย นะครับส่วน damage ก็ขึ้นไปที่เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับว้าวว้าว โอเคจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาเจอตอนโตเลยนะ แล้วกลับมาเจอกันครับผม เอาละครับน้องตอนนี้นะครับ เก้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็น่าจะโตเต็มที่แล้ว จะบอกว่าเขาโตไม่ยากนะครับ เจ๊จ๋าเนี่ยฆ่าตัวตายไปไม่กี่รอบเองนะ ประมาณสัก ห้าหก รอบเองนะครับ เขาก็โตเต็มที่ให้แล้วนะ แต่ว่าปัญหานะครับ เลือดเขาไม่เต็มไง อ่ะพี่จะบอกแบบนี้นะครับ เพราะว่ามีน้องถามมานะครับว่าที่ตายตายเพราะอะไร ตายเพื่อให้เราสามารถนอนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าอย่างเช่นตอนนี้นะครับเนี่ย เจ๊จ๋านอนไม่ได้แล้วเห็นปะเพราะว่าเจ๊จ๋าเพิ่งตื่นมาเมื่อกี้นะครับ การที่เราจะนอนต่อได้ในทันทีนะครับ เราจำเป็นจะต้องตายก่อนนะ ส่วนวิธีของพี่ที่ใช้ในการตายนะครับ พี่ก็จะกินเป็นตัวนี้ นี่นะฮะ นี่เป็นตัวนี้นะครับ ออร์แกนิกโพลิเมอร์เนี่ยมันก็คือยาฆ่าตัวตายนี่แหละ กินคำเดียวนะครับ ขึ้นสวรรค์แน่นอนนะ จากนั้นนะครับเราก็มาเกิดณเตียงนี้ แล้วก็นอนได้อีกหนึ่งรอบนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเออ มีน้องถามว่ายาคูณสิบเขาออกจากถ้ำแล้วเหรอครับ ไม่ได้เอาออกนะเนี่ยเมื่อกี้พี่ลองไปเกิดในถ้ำนะครับ แล้วก็ไปแลกยาคูณสิบมา เพราะว่าของพี่ก็หมดพอดีเหมือนกัน สรุปว่าพี่ก็ได้มานะ เขาไม่ได้เอาออกนะครับ ตอนแรกพี่ก็ว่าน้องบอกว่าลงยี่สิบกว่ารอบไม่ได้เนาะ พี่ก็งง พี่ก็คิดว่าเขาออกแล้วจริงๆนะ เพราะบางทีนะครับเกม ARK อะเวลาทำอะไรไม่ค่อยบอกผู้เล่นหรอก ให้ไปรู้เอาเองนะ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ ยาคูณสิบยังอยู่นะ ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งเนี่ย นี่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วน้อง อ่ะมาดู stat กันหน่อยนะครับ damage นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เลือดเด้งไปที่ ห้าพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วน stamina ยังอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะครับ เป็นห่วงเรื่อง stamina นี่แหละน้อง กลัวมันเตะๆไปแล้วมันจะเหนื่อยก่อนไง เหมือนคราวที่แล้วนะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยวเราไปลองดูกัน แต่ว่าจังหวะนี้นะครับ พี่จะต้องไปตายก่อนนะ <laughs> เจ๊จ๋าจะต้องตายก่อนนะครับ เพื่อที่จะเร่งเวลาให้เลือดเขาเต็มนะครับ ตายหนึ่งครั้งนะครับ แล้วไปนอนหนึ่งครั้งอ่ะ เลือดจะเด้งมาประมาณสามร้อยนะครับ นี่ต้องตายอีกประมาณเป็นสิบรอบเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะแล้วเดี๋ยวพอเลือดเต็มนะครับ เดี๋ยวพี่เตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้ว เราไปเจอกันที่เขากิฟฟินเลย ไปเสกกีก้ามาเตะดูนะครับ โอเคไหม โอเค งั้นเจอกัน ไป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 ตายไปเจ๊ไป ไปตายไป กีก้าตัวนี้นะครับ จะเป็นกีก้าเลเวลสามสิบนะครับ ค่าสลบอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะ ขอเป็นเลเวลสามสิบก่อนละกันนะครับ เพราะว่าถ้าเลเวลสูงกว่านี้กลัวจะไม่ไหวนะ กลัวหน้าแตกนะ อ่าจังหวะนี้ต้องล่อมาลงมาก่อนนะ มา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  มามามา ยิงกันไปดังตับ มาลุกไป มาลงมาแล้ว อ่า มาไหมมาไหม มาดิ มาดิ มา มาจังหวะนี้เอ้ย ลืมฉีดยาน้อง ฉีดยาก่อน ฉีดยาก่อน ทันป่าวะเนี่ย อืม เตะไปครับจังหวะนี้ เตะไป เตะไป มา มา ผมมาเตะ เตะเข้าไป เอาให้สลบนะฮะ armor ของน้องยูยูน้อยพี่นะครับผมมีอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้านะ เอาดิ เตะโดนเปล่าวะเนี่ย มันเตะโดนบ้างไหมเนี่ย มันมันไม่มีเลือดกระจุยกระจายเลยอะ ปกติมันต้องมีเลือดกระเซ็นนะ โดนบ้างไหมลูกเนี่ย เฮ้ยเหมือนไม่ค่อยโดนเลยอะ ไปใกล้เลยดิ เตะหน้ามันเตะหน้ามัน ไม่โดนมาน้องมามามาเตะเข้าคางเลยปลายคางมันนี่ต้องอย่างนี้นะครับผม ต้องมีเลือดกับเซนแบบนี้ เฮ้ยเริ่มเหนื่อยแล้วอะลูกพี่เริ่มเหนื่อยแล้วอะ จะไปไหนอะกีก้าจะไปไหน จะหนีเหรอ พูดไปเล่นไปจะหนีเหรอเอ้ยเสียเลือดเปล่าวะเนี่ยเอ้ยเอ้ย อุ้ยยูนิคอร์นมันเสียเลือดด้วยนะเนี่ยเวลามันตกที่สูงอะน้อง เฮ้ยมันหนีว่ะเฮ้ยมันหนีจริงเหรอ หนีเหรอครับหนีเหรอครับจะหนีไปไหน มามามา อุ้ยล่วงล่วงล่วงอีกแล้ว ทางก็ลำบากลำบนเหลือเกิน เอาสิเอาดิเอาดิ มามา มันหนีอีกแล้วอะมันหนีตลอดเลยอะ อุ้ยเสียเลือดนะเนี่ย เฮ้ยปกติยูนิคอร์นมันจะไม่เสียเลือดไม่ใช่เหรอหรือมันสูงเกินไปบางทีอะ ลูกกระโดดไปไหนวะเนี่ยตรงเออตรงตรงมันเอามามาปลายคางเลยปลายคางเลย เริ่มเสียเลือดแล้วน้อง มาเตะเตะไปเตะไป เตะไปจะหลับไหม ไม่โดนว่ะ เข้าไปดิครับยังไงมันต้องหลับฮะวันนี้ มันไม่หลับเราก็ตายเอ้าลูกจะกระโดดสองจังหวะทำไม โอ้ยลงมาล่างเลยกู เอ้าเลือดเหลือน้อยเดียวเลย โอ้อะไรวะเนี่ย ว่าค่าสลบลดหมดแล้วมั้งนะ ไปน้องต้องเอาให้ได้ครับมันติดหินแล้วต้องเอาให้ได้ เตะไปเตะไปโดนอยู่โดนอยู่ อืมอืมหลับไปลูกหลับไป เฮ้ยหลับป่ะน้องเฮ้ยหลับหลับ หลับจริงเหรอ เฮ้ยหลับเฉย เฮ้ย taming effect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยน้อง เฮ้ยทำได้จริงเหรอลูก ไม่ต้องอายลูกเอาหัวมุดดินทำไมเล่าสงสัยอายนะน้อง เฮ้ยทำได้ว่ะ ว้าวสร้างตำนานได้แล้วว้าว เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยลืมลืมลืมจังหวะนี้เฮ้ยค่าสลบลดลงเร็วมากเลยน้อง พี่ไม่ได้เอายา <laughs> ไม่ได้เอายาสลบมาด้วยดิผิดไปเลยครับผมไม่รู้ทันไหมนะ พี่ว่าไม่ทันว่ะ โอ้โหดูแล้วไม่น่าทันนะครับ ลืมยาสลบนะครับเนี่ยเพิ่งนึกได้ตอนนี้เลยนะเนี่ย โหแน่นอนครับผมไม่ทันแน่นอนถ้าอย่างนี้ กีก้าตัวนี้ไม่เป็นของเราแล้วล่ะ คือพี่ตั้งใจจะจับไปยืนเฝ้าหน้าบ้านเล่นๆนะครับเพราะเขาเลเวลสามสิบอยู่แล้วไง เออ แต่ก็ไม่ทันนะครับดูแล้วไม่น่าจะทันอ่ะอ่าจะบินไปหาพิษแมงกะพรุนก็ไม่น่าจะกลับมาทันนะ จะมีอีกทางหนึ่งก็คือเราต้องเตะค่าสลบมันขึ้นอีกอ่ะเออเราเอาไหนๆก็ไหนๆละมันไม่เน้นเลเวลอยู่แล้วเนาะ ต้องเอาน้องยูยูนะครับเตะให้เขาแบบว่าค่าสลบมันขึ้นไปอีกอ่ะ แต่ว่าเราก็จะเสีย taming effect นะครับเตะ เตะเตะเตะ taming effect ไม่เหลือแน่นอนอย่างเงี้ยน้อง เพราะว่าเราเตะเขาหลายทีจัดอะนะ เนี่ยค่าสลบเริ่มขึ้นไปอีกแล้วเห็นไหมครับ แต่ taming effect ก็จะเหลือแค่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยวิธีนี้นะครับก็คือใช้ได้เลยนะสำหรับว่าวิธีสุดท้ายที่เราไม่สามารถหายาสลบมาใส่ให้ได้แล้วจริงๆนะครับ บวกสิบสามเลเวลน้อง เฮ้ยยังลงอยู่ป่ะ เตะแม่งไปอีก ยังไงเลือดมันเยอะอยู่แล้ว ขึ้นไป เตะไปอีก เตะทั้งที่สลบนี่แหละ โหดเกิน เตะไปลูก อย่าให้มันตื่น เตะเข้าไป เติมค่าสลบเข้าไปครับ นี่แน่ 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 น่าจะพอแล้วมั้ง โอเค ค่าสลบขึ้นไปอีกแล้วน้อง Taming Effect ก็ลดลงไปอีกนะครับ จากเมื่อกี้นี้บวกสิบสาม ตอนนี้เหลือบวกสิบเอ็ดแล้ว เราจะได้กีก้าสีเขียวมรกตนะครับ ไปยืนเฝ้าหน้าบ้านแล้ว และคุณพ่อก้านะครับ คุณพ่อก้าเผื่อน้องบางคนสงสัยว่าหายไปไหนนะครับ พี่เอาเขาไปปล่อยไว้ที่เกาะเซียวพระจันทร์นะ เพราะว่าพี่มีแผนนะครับ จะย้ายบ้านไปอยู่ตรงนั้นด้วย เออ <laughs> ใช้ได้ว่ะ สุดท้ายก็สร้างตำนานจนได้นะครับ ถ้าเป็นเลเวลสูงกว่านี้พี่ว่าพอได้นะ เออ พอได้นะ เพราะนี่เลเวลสามสิบก็ถือว่าไม่ยากนะครับ เฮ้ย มันเริ่มลดอีกแล้วอะ ทันไหมเนี่ย เอาไปสักสองทีดิ เอา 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 เอาสิวะ เออ นี่นี่ทันแน่ตอนนี้นะครับ อีกนิดนึง แล้วพี่ก็ไม่ได้เอาอานมาด้วยดิ <laughs> เออ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ว่าแบบจะมาจับจริงจังนะ เอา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 ก็เอา ได้แล้วน้อง ได้แล้ว ได้แล้ว ว้าวว้าวว้าวกีก้าสีเขียวนะครับ นี่แน่ เป็นไง เป็นไง ขี่ก็ไม่ได้วะให้มันตามมาแล้วกัน ไปยูยูลงข้างล่างกัน เที่ยวยูยูตกเขาวะ คือถ้ามันสูงเกินไปมันก็เจ็บอะเนาะ แต่ถ้าไม่สูงมากนะครับ ก็ได้อยู่อะ ไปยืนตรงแท่นตรงนี้ลูกไป ไปยืนตรงแท่นนู้นไป ไหนกีก้าตามมาหรือเปล่า มันตามมาปะวะมันตามมาอยู่น้อง นี่คุณกีก้า ดูคุณกีก้านู่นนู่นนู่นโอเคครับผม ในที่สุดนะครับ ก็มีตำนานบทใหม่แล้วนะสำหรับ Ark Mobile <laughs> อย่างเท่นะครับผม ได้ยูนิคอร์นตัวใหม่นะครับ แล้วก็ได้ไกก้านะครับ ไปยืนเฝ้าหน้าบ้านอีกหนึ่งตัวนะ อ่ะ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไปนะครับ พี่จะพาไปทำอะไรอีก ขอติดตามกันด้วยล่ะ สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ